ปฏิรูปทหารฉันได้อะไร ฉันก็เป็นทหารกินเงินเดือนอยู่ดีๆอยู่แล้วนี่ แล้วทำไมฉันต้องเลือกพวกแกที่จะมายุ่งกับกองทัพ ยุ่งกับผลประโยชน์ ยุ่งกับสวัสดิการของพวกฉัน ผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ผมก็เป็นลูกของนายตำรวจ ซึ่งจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจ คุณพ่อจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่สอง แล้วเป็นเพื่อนสนิทกับ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ผมก็ได้เห็นชีวิตของข้าราชการทหารมาตั้งแต่เกิด และผมก็มีข้อสงสัยมาตั้งแต่เด็กว่าทำไมเนาะ ทำไมทหารที่เรารู้จักตั้งแต่เป็นร้อยตรี ตั้งแต่เป็นร้อยเอก วันที่ไม่เคยมีเงิน ทำไมพอเกษียณมีเงินกันเป็นร้อยล้าน บางคนมีเงินเป็นพันล้าน บางคนมีส่วนในการปฏิวัติรัฐประหาร บางคนเคยปฏิวัติแล้วล้มเหลว ผมก็เคยถามผู้หลักผู้ใหญ่ว่าทำไม เขาบอกเขาไม่ได้โกง เขาไม่ได้ทำอะไร เขาก็มีงบประมาณของกองทัพ ซื้ออาวุธ ซื้อวิทยุสื่อสาร ซื้อรถยนต์ รวมถึงแม้แต่ซื้อกางเกงในเสื้อคอมแบทที่พวกเราใช้ใช้กันอยู่ในการแต่งตัว เคยมีแม้กระทั่งตอนที่ผมโต กองพันสื่อสารตรงบางเขน ติดต่อผมมาน้องเพชร จะมาทำกับพี่ไหม พี่จะทำเกณฑ์ทหารปีนี้ จะเอาเสื้อ เอาคอมแบท เอารองเท้า เอากางเกงใน เอาเสื้อยืด เอากางเกง เอาไหม ตัวละห้าบาท แบ่งกัน ผมว่ามันทำได้อย่างนี้เลยเหรอพี่ ใช่ เขาก็ทำกันเป็นปกติ เราทำกันแบบนี้จนเป็นปกติ จนรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำกันมาตลอดมันเป็นเรื่องถูกต้อง แต่ผมถามว่า เงินเหล่านี้ ที่เราใช้จ่ายกันเป็นเงินของใคร ถ้าไม่ใช่เงินภาษีของประชาชน รายได้ที่ได้ตกถึงแก่กำลังพลของกองทัพและกองพันไหมครับ ไม่ถึง มันไปอยู่ในมือใครล่ะครับ มันไปอยู่ในมือนายทหารไม่กี่คน ที่ถืออำนาจ ที่ถือคำสั่งในการใช้จ่ายงบประมาณพวกนี้ แล้วสิ่งที่เราได้ได้อะไรครับ ได้แต่ความว่างเปล่า ได้แต่ศักดิ์ศรีที่หายไปทุกวัน จากการทุจริตคอร์รัปชัน ผมไม่ได้หมายความว่าทหารทุกคน ทหารทั้งสัญญาบัตรทั้งประทวนทั้งกำลังพลที่เป็นทหารเกณฑ์ จะเป็นคนไม่ดีจะเป็นคนทุจริต แต่แน่นอนทุกองค์กรในประเทศนี้และในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี เรายังอยากจะให้คนไม่ดีแบบนี้อยู่ในอำนาจ เรายังอยากจะให้คนไม่ดีแบบนี้ตรวจสอบไม่ได้อย่างนั้นเหรอครับ ในสมัยก่อน เครื่องแบบทหารเป็นเครื่องแบบที่เด็กผู้ชายทุกคนอยากจะใส่ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่อยากจะเรียนนายร้อยจปรอยากจะใส่เครื่องหมายเครื่องแบบและติดดาว อยากจะมีชีวิตเหมือนเพื่อนพ่อเหมือนคุณพ่อที่ได้ติดดาวได้เป็นนายพล แต่วันหนึ่งที่ผมได้เติบโตขึ้นมา ผมได้เห็นความเหลวแหลกของระบบ ได้เห็นความเหลวแหลกของการข้ามหัวกัน เหมือนที่อย่างสสโรมเคยพูดในสภาเรื่องตั๋วช้าง คุณไม่ต้องทำงานเก่งหรอก คุณไม่ต้องเคยไปรบสนามรบไหน คุณไม่ต้องเคยมีผลงานอะไร คุณแค่อยู่ใกล้นาย คุณแค่มีเงินคอยเลี้ยงนาย คุณแค่ซื้อไวน์ให้นายในวันปีใหม่ คุณก็มีโอกาสที่จะติดนายพันนายพล คุณแค่เข้าไปคุมหน่วยกำลังพล และหาเงินให้ได้เยอะๆ แต่ผมถามว่า กำลังพลส่วนใหญ่ของกองทัพล่ะครับ ได้อะไร ทุกวันนี้ บ้านพักนายทหารชั้นประทวน เป็นบ้านพักเก่าๆ แบบที่ผมเคยอยู่ในสมัยเด็ก บ้านพักตำรวจทหารไม่แตกต่างกันเป็นเรือนแถว บ้านชั้นเดียว บางที่เป็นบ้านสองชั้น อยู่ด้วยกันครอบครัว จนวันนี้ สามสิบ ปีผ่านไปแล้ว เราก็ยังอยู่บ้านแบบนั้น บางที่พัฒนาขึ้นมาหน่อย เป็นแฟลต เป็นคอนโด สี่ชั้นเดินขึ้นกันขี้แตก แล้วเราได้อะไร พี่ผมคนหนึ่งที่ผมสนิท เป็นนายทหารยศพันเอกพิเศษ คุมงบ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมรู้จักเขาตั้งแต่วันที่เขาเริ่มคุมงบ เขาอยู่แฟลตทบ วันนี้ภรรยาเขาขับรถเบนซ์ มีกระเป๋า Hermès ใบละห้าแสน เป็นสิบสิบใบ ตัวเองชื่ออยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ตัวแทบจะไม่เคยลงไป ผมสงสัยตลอดเวลาว่างบพวกนี้ ทำไมอ่ะ ทำไมทหารที่กินเงินเดือน สามสี่ หมื่น ทำไมถึงมีเงินซื้อรถเบนซ์ ซื้อ บี เอ็ม ซื้อ Hermès แล้วทหารที่ลงไปอยู่ภาคใต้ ผมลงไปดูทหารจังหวัด สามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ่อยครั้งมาก เพราะผมเคยทำงานกับสอบต ตั้งแต่พลตำรวจเอกทวีสอดส่องยังเป็นผอสบตอยู่ ในระยะทางที่ไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีค่ายทหาร ถ้าใครเคยเห็นในข่าวหรือเคยได้ลงไปในพื้นที่หรือเคยไปสร้าง ท่อซีเมนต์ ล้อมค่าย ตะข่ายสีเขียวขึงเพื่อกันระเบิด ทุกคนอยู่ในสแลม นอนเปล นอนเต็นท์ ไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีไฟฟ้าใช้ถ่าน จะออกจากฐานทีนั่งรถหุ้มเกราะ เสื้อกันกระสุนมีไม่ครบทุกคน ต้องออกไปเสี่ยงตายเพื่อไปซื้อกับข้าว ต้องออกไปเสี่ยงตายเพื่อไปตรวจพื้นที่ ต้องออกไปเสี่ยงและตายเมื่อเจอผู้ก่อการร้าย นี่คือสวัสดิการของทหารที่ออกไปเสี่ยงตาย นี่คือทหารของชาติเหรอครับ พี่อีกคนหนึ่งอยู่ใต้เหมือนกัน ยศพันเอก มีลูกชายสามคน ชื่อน้องกอดกันนะครับ สามคน ลูกกับเมียเขาถามว่าพี่ พี่ไม่ไปได้ไหมอ่ะ ทำไมพี่ต้องไปอยู่ชายแดนใต้ให้คนอื่นไปสิ คนนี้แตกต่างครับ คนนี้บอกผมว่า ถ้าพี่ไม่ไป คนอื่นก็ต้องไปแทน แล้วน้องคิดว่าคนอื่นไม่มีลูก ไม่มีเมียเหรอ เขาไม่มีพ่อแม่เหรอ เขาก็มีไม่ต่างกับพี่ แล้วทำไมล่ะ ทำไมพี่ถึงจะไม่ไป ทำไมพี่ถึงจะต้องไม่เสี่ยง และให้คนอื่นไปเสี่ยงตายแทนพี่ล่ะ มันเป็นหน้าที่ของพี่ที่พี่มาเป็นทหารเพราะสิ่งเหล่านี้ ทหารแบบนี้แหละครับที่เราต้องการ ทหารแบบนี้แหละครับ ที่ควรจะได้รับการยกย่อง ไม่ใช่ทหารที่บอกว่าฉันอยากเป็นทหารเพราะฉันอยากเป็นเจ้าคนนายคน ไม่ใช่ทหารที่ทำงานมาทั้งชีวิตมีบ้านใหญ่โตมีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้าน เราได้เห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ไม่ว่าจะเป็นเสแดง ตายไปมีเงินเป็นพันล้านทุกคน ผมถามว่าทุกคนรับราชการอยู่ตรงนี้ เงินเดือนเท่าไหร่ครับ เจ้ากรมเงินเดือนเท่าไหร่ครับผบทบเงินเดือนเท่าไหร่ครับ มีไหมครับ โอกาสที่จะมีเงินเป็นพันล้าน ไม่มีหรอก มันมาจากไหน ถ้าเงินพันล้านพวกนี้ไม่อยู่ที่คนพวกนี้ แต่อยู่ในสวัสดิการของพวกเราล่ะครับ มีบ้านที่ดี มีสวัสดิการที่ดี เราเคยดูหนังฝรั่ง เราเคยเห็นในค่ายทหารอเมริกัน เราเคยเห็นในค่ายทหารอังกฤษ เขามีบ้าน ไม่จำเป็นต้องอยู่ในค่ายก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ในค่ายก็ได้ อย่างที่สสโรมบอกที่ราชพัสดุที่ของราชการมีเป็นล้านล้านไร่ ทำไมล่ะ ทำไมจะต้องอยู่ในค่ายในบ้านกุโลโกโส ทำไมต้องมีสวัสดิการแค่ร้านค้าที่ในในนายทหารชั้นประทวนเท่านั้นที่ได้เข้าไปนั่ง ชั้นสัญญาบัตรเท่านั้นแยกกันไป ทำไมล่ะ สัญญาบัตรกับประทวนมันดีเท่ากันไม่ได้หรอ การอาจจะแยกชั้นมันจำอาจจะจำเป็นในการบังคับบัญชา แต่ทำไมมันดีเท่ากันไม่ได้ล่ะครับ ทำไมติดแอร์ไม่ได้ ทำไมมีแชนเดเลียไม่ได้ ทำไมมีอาหารที่ดีๆไม่ได้ นี่แหละครับ สิ่งที่พรรคก้าวไกลเราต้องการปฏิรูปกองทัพ เราต้องการการเสมอภาค แน่นอนทุกองคาพยพของราชการต้องมีลำดับชั้นในการบังคับบัญชา แต่ในการบังคับบัญชาทำไมสวัสดิการมันจะดีเท่ากันไม่ได้ครับ ทำไมนายทหารทานไวน์ได้ ทำไมเราแม่งต้องทานแค่แสงโสม ทำไมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนไว้ว่าเราต้องการพัฒนากองทัพให้มีสวัสดิการที่เท่าเทียม ให้มีศักยภาพ หมดสมัยแล้วครับกับการใช้กำลังรบพุ่งเข้าหากันด้วยกองทัพขนาดใหญ่ ยุทธศาสตร์ตอนนี้คืออะไรครับ เล็กรวดเร็ว เข้าแล้วออกเร็ว ใช้อาวุธที่ทันสมัย ไม่ใช่เหรอครับ แล้วเราจะต้องมีกำลังทหารเกณฑ์ไปอีกเป็นแสนๆคนเพื่ออะไร ทำไมเราไม่รับคนจำนวนจำกัดที่อยากเป็น ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนสมัครมาจากโรงเรียนนายสิบ สมัครมาจากเกณฑ์ทหารจนไต่เต้าขึ้นมา เพราะอะไรล่ะ เพราะอยากใส่เครื่องแบบ อยากมาเป็นรั้วของชาติ อยากมาเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติและกองทัพไม่ใช่เหรอครับ ทุกวันนี้ทุกท่านได้ทำแล้ว แต่คนที่เขาไม่ได้อยากทำล่ะ คนที่เขามีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยง คนที่เขามีงานมีการต้องทำ คนที่เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว ไม่สงสารเขาเหรอครับ เขาออกมาเกณฑ์ทหาร มาตัดหญ้ามาเลี้ยงไก่มาล้างรถมาซักกางเกงใน มาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน โดยทิ้งคนที่บ้านไว้ด้วยเงินเดือนแค่ เก้าพัน หมื่นหนึ่ง ไม่สงสารเขาเหรอครับ ถ้าคุณสงสารเขา คุณก็ต้องเห็นด้วยกับเรากับการปฏิรูปให้มีแต่คนที่อยากเป็นเหมือนพี่พวกพี่ๆทุกท่านที่อยากเป็นทหาร และพี่ภูมิใจทุกครั้งที่พี่ได้ใส่เครื่องแบบเดินออกไปข้างนอก และมีคนชื่นชมในเครื่องแบบของพี่ ผมไปที่อเมริกาทหาร เดินเข้าร้าน เวลาจ่ายเงินสิ่งที่พนักงานร้านบอกคืออะไรรู้ไหมครับ พนักงานบอกว่าขอบคุณมากที่ปกป้องประเทศของเรา ทหารทุกคนถ้ามีบัตรข้าราชการแค่ชูไปได้รับส่วนลดทุกคนนะครับ ผมตกใจมากผมก็ถามเขาว่าทำไมอ่ะก็แค่ทหารไม่ที่อเมริกาเนี่ยทหารคืออาชีพที่มีเกียรติอาชีพที่มีเกียรติมากๆที่ไปทุกที่ได้รับส่วนลดหมดและทุกคนจะให้ priority คือให้สิทธิ์ของทหารก่อนยิ่งถ้าเป็นทหารผ่านศึกจะได้สิทธิพิเศษมากๆพูดแล้วผมขนลุกมากผมว่าเออผมอยากให้ทหารไทยอ่ะ ไปไหนแล้วมีแต่คนแบบ ฉันอยากเป็นทหารว่ะเท่ว่ะ แม่งคือแบบ คือศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงที่ได้อยู่ในเครื่องแบบนี้ และด้วยตัวครอบครัวของทหารเองก็ได้รับสิทธินี้เท่าเทียมกัน มันไม่ดีกว่าหรอครับถ้าเราจะไปรูปกองทัพให้ทหารมีศักดิ์ศรีให้ทหารได้รับสวัสดิการที่เท่าเทียมให้ทหารอยู่อย่างเป็นคนที่มี คนชื่นชมอยู่ในทั้งประเทศแล้วก็ในสายตาของประชาชนทุกคน